มีบทความที่ผมแนะนำให้อ่านนะครับ เป็นนักปรัชญานักคิดนะครับเขามีหน่วยงานซึ่งมีชื่อว่า Bismarck Analysis นะซาโมเบอร์จาซาโมเบอร์จาเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์ Unheard นะครับ แล้ว
Big question.
ผมก็ได้เปิดคลิปให้ดูไปบ้างแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คนไหนที่สนใจเนี่ยเข้าไปที่เพจ
Founder of Bismarck
ของรายการ The Daily Dose โลกการเมืองนะครับ เรามีเพจซึ่ง
specializes in
ในช่วงด้านล่างนะฮะด้านล่างของคลิปนี้เนี่ยก็จะมี
seeing through
เนื้อหาซึ่งจะเป็นไฟล์ PDF นะครับซึ่งเป็นบทความของซาโมเบอร์จา อันนี้เป็นคนซึ่งยังไม่ได้ค่อยมีชื่อเสียงอะไรเท่าไหร่ แต่ ว่าเขาเขียนเกี่ยวกับ
So I guess if it's not too grand,
เรื่องของการแบ่งขั้วในโลกนะฮะ การแบ่งขั้วในโลกซึ่งเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่ามาตรการคว่ำบาตรในยุคนี้ซึ่ง
what is your sense? Civilizations and
กำลังมีการใช้กับทางสหพันธรัฐ รัสเซีย เนี่ยในที่สุดจะมีผลทำให้มีการ
increase and how they decline, how they merge, how they demerge.
แบ่งขั้วในโลกใหม่
Do you have a sense
โดยที่ขั้วในโลกมันจะแบ่งออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
that
ก็ดูทั้งบทสัมภาษณ์นี้ใน
defining
Unheard ได้
key moment in the
เฟรดดี้เซอร์สเป็นคนสัมภาษณ์นะครับ
growth
หรือไม่ก็ไปอ่านในเนื้อหาซึ่งแซมโมเบอร์จาได้เขียนนะครับ
world civilization?
อันนี้ผมแนะนำ สัปดาห์ที่แล้วในวันศุกร์ไปแล้วนะครับ แนะนำอีกครั้งนะฮะเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ